สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคราชอสังหาขายที่ดินกับทีมงานบายชายน้อยนะคะทริปนี้เราก็มีแปลงที่ดินทำเลดีอยู่ติดถนนมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วล่ะค่ะพี่ภูมิ
ใช่แล้วครับน้องน้ำที่แปลงนี้นะครับก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นที่ดินสองโฉนดรวมกันมีเนื้อที่ทั้งหมดสามไร่พอดีครับมีเลขที่โฉนดคือสองหกสี่สี่สองและสองสองศูนย์สามหนึ่งครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงทั้งสองโฉนดเลยนะครับที่แปลงนี้ก็จะอยู่ติดกับถนนลาดยางหรือติดถนนหลักสองศูนย์สามเก้าสามารถทะลุไปโชคชัยหนองบุญมากหนองหัวแรดได้ครับที่ดินอยู่ตรงข้ามวัดสงหนองบัวเลยครับ
ค่ะสำหรับที่แปลงนี้นะคะ เราก็อยากแนะนำให้กับท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะที่ดินทำเลดีมีรถสัญจรไปมาแต่ไม่วุ่นวาย สะดวกสบายต่อการเดินทาง พื้นที่อุดมสมบูรณ์ และกำลังเจริญขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงให้พี่ภูมิพาเดินทางไปยังแปลงที่ดินกันเลยนะคะ
ครับน้องน้ำในส่วนของการเดินทางนะครับเราจะพาคุณผู้ชมเริ่มต้นการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วตรงไปทางถนนหลวงชนบทสายนครราชสีมาสองศูนย์สามเก้าประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตรที่ดินจะอยู่ทางขวามือตรงข้ามกับวัดสงหนองบัวเลยครับ
ค่ะที่ดินสองโฉนดมีเนื้อที่ทั้งหมดสามไร่หน้าแปลงมีความกว้างหกสิบสี่เมตรลึกเก้าสิบหกเมตรขนาดและทำเลของแปลงที่ดินก็เหมาะมากๆเลยนะคะที่จะทำเป็นโกดังสินค้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหารหรือจะทำเป็นบ้านพักต่างอากาศหอพักห้องเช่าก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะที่ดินทำเลดีอยู่ติดถนนลาดยางมีรถสัญจรผ่านตลอดแต่ก็สงบไม่วุ่นวายเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยล่ะค่ะพี่ภูมิ
ครับน้องน้ำหรือว่าจะปล่อยเช่าให้ชาวบ้านทำไร่ทำนาทำสวนก็ได้นะครับหรือทำการเกษตรของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะที่ดินแปลงนี้มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำเกษตรมากๆครับแต่สำหรับพื้นที่ตรงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็รุ่งแน่นอนครับเพราะมีความเจริญขึ้นเรื่อยๆและอนาคตข้างหน้าที่แปลงนี้จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนครับ
ที่ดินสวย ทำเลดี อยู่ติดถนนลาดยาง มีเนื้อที่ทั้งหมด สาม ไร่ เป็นที่สองโฉนด เราขายให้ในราคากันเอง ในราคาไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ อย่ารอช้าเลยนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยล่ะค่ะ
ครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ของเรา หรือสนใจอยากจะฝากรีวิว ฝากขาย หรือต้องการที่ซื้อที่ดินกับเรา ก็สามารถติดต่อกับเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า แปด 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 สาม และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ ครับ หรือจะทัก inbox เข้ามาที่เพจ Facebook ขายและซื้อที่ดิน โคราชอสังหาบายชายน้อย ท่านสามารถสอบถามและต่อรองราคากับทางเราได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะ และสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมแปลงที่ดิน ก็สามารถเดินทางมาตามการเดินทางที่เราแจ้งไว้ต้นคลิปได้เลยนะคะ หรือจะคัดลอกพิกัดไปหาใน Google Map ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์พิกัดไว้ให้ใต้คลิปเลยค่ะ
ครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบายชายน้อย ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
แล้วทริปหน้าเราจะนำทริปแปลงที่ดินสวยๆ ทำเลดี ราคาเป็นกันเอง มาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะ แต่ทริปนี้น้ำและพี่ภูมิก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ทริปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ